ดูแลผู้ป่วยติดเตียงอุปกรณ์หลายๆอย่างก็ต้องมีนะคะ อย่างเช่นหมอนสามเหลี่ยมนะ อันนี้ที่เราสั่งมาให้แม่ เป็นหมอนสามเหลี่ยมสำหรับพลิกตัวผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เวลา นอนตะแคงก็หนุนด้านหลังนะ หรือไม่ก็หนุนขาเวลาเขา นอนงอเข่านะคะ นี่เป็นหมอนสามเหลี่ยม น้ำหนักเบา ด้านในจะเป็นฟองน้ำนะคะ นี่นะ สามารถเอาไปซักได้ ฟองน้ำ น้ำหนักเบา ถอดไปซักได้นะคะ เป็นผ้า นุ่มมากๆเลยค่ะ หมอนสามเหลี่ยมทางการแพทย์ หมอนพลิกตัวผู้ป่วย ทำไมต้องซื้อมาใช้ เพราะว่าเอาไว้พลิกตัวผู้ป่วย เพื่อไม่ให้เกิดแผลกดทับ นะคะ นี่นะ ทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ให้พลิกตัวผู้ป่วย ก็ใช้หมอนใบนี้นะคะ หนุนด้านหลัง ใครที่ดูแลผู้ป่วยติดเตียงอยู่ รีบกดสั่งไปใช้เลยนะ ก่อนที่เกิด ก่อนที่แผลกดทับจะเกิดขึ้น แล้วดูแลยากนะคะ สนใจพิกัดอยู่ที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือนะคะ